นาโอยะคุง นางอิสะเธอนี่ก็ถึงกับใจเต้น จนถึงกับเข่าอ่อน ล้มลงไป เป็นอะไรหรือเปล่า นางอิสะจัง ใจมันเต้น แรงไปหน่อยค่ะ โอ้ แล้วดูท่า ไม่นะ ไม่เป็นไรใช่ไหม นางอิสะจัง ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ คิดจะทำต่อหน้า ฉันเลยเหรอ สวัสดีครับ พบกับผม Zeroman V2 อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะสปอยจะคนไหนก็แฟนสาว อี พี ที่ แปด กัน เอาล่ะ ก่อนที่ท่านจะไปรับชม ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ เอาล่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วก็เชิญไปรับชมกันได้เลยครับ หลังจากตอนที่แล้วทั้งซากิและนางิสะก็พยายามงัดท่าไม้ตายชุดคอสเพลย์ออกมา เพื่อมัดใจนาโอยะ ไม่ให้เขานั้นไปหลงรักมิริกะ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้มิริกะเองนั้นจะหลงเสน่ห์ของนาโอยะเข้าเต็มเปาแทนซะแล้ว และดูเหมือนว่าซากิเธอเองก็จะรู้เรื่องนี้ด้วย จากนั้นต่อมาที่ห้องเรียน เรื่องวุ่นวายก็ได้เกิดขึ้น เมื่อมิริกะเธอปรากฏตัวต่อหน้านาโอยะ นาโอยะ อา อรุณสวัสดิ์ มีธุระอะไรกับนาโอยะไม่ทราบยะ ไม่มีธุระแล้วจะมาไม่ได้หรอ จะว่าไปแล้วอย่ามาเรียกฉันด้วยชื่อนั้นนะ จากนั้นด้วยการที่เถียงกันในห้อง เพื่อนในห้องก็สงสัยว่ามิริกะและนาโอยะมีความสัมพันธ์กันยังไง เออ จะว่ายังไงดีล่ะ มิริกะเธอก็ควงโชว์เลย แล้วบอกว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดาไงล่ะ ก็ว่าไปนั่น ซากิเธอนี่ก็หน้ามืดเลย ที่เห็นแตงโมของมิริกะไปโดนตัวนาโอยะ เธอจึงหมั่นไส้ปี๊ดแตกจับบีบเข้าไปเต็มแรง ช่วยอย่าเอาหน้าอกและยางอายนั่น มาแนบตัวนาโอยะจะได้ไหม ปล่อยนะ อย่าเข้ามาใกล้นาโอยะนะ ยายขี้อ่อย ขี้อ่อยเหรอ ไม่เห็นเกี่ยวกับซากิเลยนี่ ฉันน่ะรู้ความคิดของเธอหมดแล้วนะ ไม่มีช่องว่างให้เธอเข้ามาแทรกระหว่างพวกเราหรอกนะ หือ เธอก็คบซ้อนอยู่ไม่ใช่หรอ คือ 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 ซากิเธอก็ยิ่งปี๊ด นี่นาโอยะ ระวังตัวด้วย ตอนอยู่โรงเรียนก็มาอยู่ข้างฉันตลอดเวลาซะ ฮึ ยังไงฉันก็จะหาช่องว่างเข้าไปให้ได้เองแหละ นี่นาโอยะ ห้ามอยู่ห่างจากฉันนะ ป่าประโยชน์น่า นาโอยะเขาก็บอกว่า เข้าใจแล้วล่ะ ซากิจัง เดี๋ยวสิ และเขาก็กอดเธอต่อหน้าพวกสาวๆ ฉันจะใกล้เธอให้ถึงที่สุดเลย ไม่ใช่แบบนี้สักหน่อย มิริกะนี่ก็ช็อกด้วยความอิจฉา น้อย ไว้ฉันจะมาใหม่แน่ๆโธ่ จากนั้นพระเอกมันก็สร้างวีรกรรม จนคนทั้งห้องเนี่ยต้องตะลึง เมื่อมันเนี่ยเอาซากิมานั่งตักตอนเรียนหนังสือด้วย ดูสิดูมันทำ จนทุกคนในห้องก็มองใหญ่ คิดจะเรียนกันแบบนี้จริงๆหรอ ซากิ เธอไม่ต้องเกรงใจฉันหรอกนะ ซากิ เธอยังคงเหงาอยู่สินะ ก็จริงอยู่ที่เรารู้สึกเหงา เพราะกังวลเรื่องมิริกะ แต่มาทำแบบนี้ต่อหน้าทุกคน มันน่าอายนะ จากนั้นนาโอยะเขาก็เผลอทำยางลบหล่น จนมือของเขาไปโดนของที่ไม่สมควรโดนเข้า ทำให้ซากิเธอส่งเสียงน่าอายออกมาลั่นห้อง ทุกคนนี่ก็หันมาดูกันใหญ่ จากนั้นต่อมาจบคาบเรียน พระเอกมันก็ยังกอดซากิอยู่แบบนั้น เออ นี่คาบต่อไปคือวิชาพละนะ งั้นพวกเรามาเปลี่ยนชุดด้วยกันดีไหม ไม่ต้องก็ได้ย่า ถ้างั้นในระหว่างนั้น ฉันขอยืมตัวนาโอยะไปละนะ ยายนี่ ซากิเธอก็ทำหน้าเคร่งเครียด ก่อนจะพานาโอยะรีบหนีไป นาโอยะรีบไปกันเถอะ เดี๋ยวสิ รอฉันก่อน จากนั้นซากิก็พานาโอยะมาห้องลับ และล็อกประตูไม่ให้มิริกะเข้า นี่เปิดประตูนะ ขี้โกงนี่ บอกว่าให้เปิดไง ส่งตัวนาโอยะมาให้ฉันซะดีๆนะ ซากิเธอก็ทำเมิน พวกเรามาเปลี่ยนชุดกันที่นี่ดีกว่านะ ไหน จากนั้นโทรศัพท์ของมิริกะก็ดัง เมื่อเธอเห็น เธอก็ต้องตกใจ ด้านซากิเธอก็แอบคิดว่า ถึงจะเจ็บใจ แต่มิริกะก็น่ารักจริงๆ เราอาจจะโดนแย่งไปก็ได้ นี่ว่าแล้วฉันรอเธอเปลี่ยนชุดข้างนอกดีกว่านะ จังหวะนั้น นาโอยะเขาก็จะเดินออกไป แต่ซากิเธอก็รั้งไว้ อย่าไปนะ ซากิจัง นี่เราพูดอะไรเนี่ย จากนั้นทั้งคู่ก็จ้องกันสักพัก ซากิจัง ฉันเห็นกางเกงในของเธอหมดแล้วนะ ฮะ เข้าใจแล้ว ฉันจะอยู่ดูก็ได้นะ และจังหวะที่ซากิเธอลังเลว่าจะให้นาโอยะอยู่ด้วยดีหรือไม่ดี ตอนนั้นเองข้อความของเธอก็เข้าเป็นนางอิสาจังส่งมาบอกว่า ฉันเอารูปของคุณมิริกะที่ถ่ายติดเสื้อนักเรียนขู่คุณมิริกะบอกว่า ถ้าไม่อยากให้ความลับเรื่องนี้แตก ให้มาที่ดาดฟ้าแล้วค่ะ เพราะงั้นทั้งคู่ออกมาจากห้องได้แล้วนะคะ ด้วยเหตุนี้ซากิเธอจึงหนีออกจากห้องมาได้อย่างปลอดภัย ด้านมิริกะ ไหน ไม่เห็นมีใครอยู่เลย ใครส่งข้อความมากันนะ จากนั้นซากิเธอก็เปลี่ยนชุดเสร็จอย่างสบายใจ หัวเราะล่า และต่อมาที่บ้าน ปกติแล้วมีใครเขากอดแฟนต่อหน้าคนอื่นที่โรงเรียนกันบ้างเนี่ย แต่ว่าการที่ถูกคนที่ชอบกอดอย่างเร่าร้อนแบบนั้น มันน่าหลงไหลจังนะคะ นางอีสาจัง เด็กคนนี้น่ารักจริงๆเลย ทั้งสองคนคุยอะไรกันอยู่หรอ ก็คุยเรื่องที่นางอีสาจังบอกว่าอยากโดนนาโอยะกอดไง เดี๋ยวสิคะ ถ้างั้นเรามากอดกันเลยดีไหม นางอีสาจัง ไม่ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันรู้สึกผิดต่อคุณซากิด้วยค่ะ ถ้าต้องเห็นแฟนของตัวเองกอดกันกับผู้หญิงคนอื่น มันคงรู้สึกไม่ชอบ ใช่ไหมล่ะคะ ซากิเธอก็มโนภาพตาม เรื่องนั้นแค่นั้นเองไม่เป็นไรหรอก ฉันก็ไม่ได้ใจแคบขนาดนั้นสักหน่อย ได้งั้นเหรอคะ นางอิสาจังเองก็เถอะ ถ้าตัดสินใจแล้วว่าจะคบซ้อน ก็อย่าเกรงใจฉันเรื่องแบบนี้สิ ถ้าคู่แข่งยอมอ่อนให้ฉันชนะไปก็ไม่ดีใจหรอกนะ ค่ะ คุณซากิ จากนั้นซากิเธอก็จะออกไป แต่นาโอยะมันก็เอาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวสิซากิ ฉันน่ะอยากให้ซากิจังเห็นตอนที่กำลังกอดกับนางอิสาจังนะ โอ้โห นาโอยะ เองเอาอะไรคิดฟะเนี่ย อยากให้แฟนตัวเองมาเห็นตัวเองตอนกอดผู้หญิงคนอื่นอยู่ นาโอยะยังบอกต่ออีกด้วยว่า ก็ฉันน่ะกลัวว่าเธอจะกังวลถ้าไม่เห็นพวกเรากอดกันน่ะ นางอิสาจัง ให้ซากิดูด้วยได้หรือเปล่า ค่ะ ถ้างั้นซากิดูเอาไว้นะ จากนั้นนาโอยะก็กอดนางอิสาจังอย่างอบอุ่น แล้วมีหันมาถามด้วยว่า ซากิจัง เธอโอเคไหม ไม่ต้องมายืนยันกับฉันทุกครั้งก็ได้ย่า นางอิสาจังล่ะเป็นไงบ้าง ถึงจะน่าอายนิดหน่อย แต่ก็ดีใจมากเลยล่ะค่ะ นางอิสาจัง นาโอยะคุง ไม่นะ ร่างกายอวบอิ่มของนางอิสาจังกำลังแย่งนาโอยะของฉันไปเป็นของตัวเอง อบอุ่นจังเลยค่ะ ฉันด้วย ต้องถูกให้มาเห็นของแบบนี้ ไม่เอานะ นี่มันอะไรกัน อะไรกัน นี่เราเพี้ยนไปแล้วเหรอ ทั้งที่นาโอยะกำลังกอดผู้หญิงคนอื่น หรือว่ารสนิยมของเราจะเพี้ยน ไม่ไม่ ไม่มีทางที่รสนิยมของเราจะผิดเพี้ยนแบบนั้นหรอก แล้วก็แค่ปกติไม่เคยเห็นชายหญิงกอดกัน ก็เลยรู้สึกใจเต้นขึ้นมาก็เท่านั้นเอง นาโอยะคุง นางอิสาเธอนี่ก็ถึงกับใจเต้น จนถึงกับเข่าอ่อน ล้มลงไป เป็นอะไรหรือเปล่า นางอิสาจัง ใจมันเต้น แรงไปหน่อยค่ะ โอ้ แล้วดูท่า ไม่นะ ไม่เป็นไรใช่ไหม นางอิสาจัง ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ คิดจะทำต่อหน้าฉันเลยเหรอ ไม่นะ ทำยังไงดี เขินไม่หยุดแล้วก็ มันจะไปถึงไหนกันล่ะเนี่ย และต่อมาซากิ เธอก็หน้ามืดเดินเข้ามา อ้าวซากิจัง นาโอยะ ตาบ้า คุณซากิ นางอิสาจัง คนลามก ไงเป็นงั้นล่ะคะ จากนั้นวันต่อมา มิริกะก็ยังมาก่อแก่นาโอยะ จริงเหรอ นาโอยะ เปิดกระเช้าตั้งหนึ่งร้อยโล แต่ไม่ได้โตอะไรเลยเนี่ยนะ หายากนะเนี่ย สุดยอดเลย นี่นาโอยะ มีงานอดิเรกอะไรบ้างไหม เดี๋ยวสิ อย่าเข้ามาใกล้นาโอยะนะ มิริกะ ก็ไม่มีอะไรทำเป็นพิเศษหรอก ก็แค่อ่านหนังสือ สุดยอดเลย งั้นคราวหน้าช่วยติวหนังสือ ให้ฉันบ้างได้ไหม ขอบอกไว้ก่อนนะ ถึงนาโอยะจะตั้งใจเรียน แต่ก็เรียนไม่เก่งเท่าไหร่หรอก จริงเหรอ แต่ถึงอย่างนั้น นาโอยะก็ยังพยายาม เท่ชะมัดเลย อ่อนไหวง่ายจังนะ ยายทวินเทลเฮงซวยนี่ เอ้า รีบกลับไปได้แล้ว นาโอยะ รีบหนีเข้าบ้านไปเร็ว จากนั้นซากิ เธอก็ล็อกบ้าน ล็อกประตู ไม่ให้มิริกะเนี่ยเข้า น้อย กลับมาแล้วเหรอคะ นาโอยะคุง มีอะไรหรือเปล่าคะ ฉันคิดมันมาสักพักแล้วล่ะ แต่อาจจะคิดไปเองก็ได้ คุณมิริกะน่ะ ชอบฉันหรือเปล่านะ เฮ้ ทั้งสองคนก็ตกใจและมองตาส่งซิกกันใหญ่ ขอเวลานอกแป๊บหนึ่งนะ จากนั้นซากิก็ลากนางิสะจังเนี่ยมาคุย แย่ละสิ ถ้านาโอยะรู้ว่ามิริกะรู้สึกยังไงแล้วก็ อาจจะคบซ้อนสามก็ได้นะเรื่องนั้น ฉันคิดเหมือนกันเลยค่ะ คงต้องหาทางกลบเกลื่อนก่อนแล้ว จากนั้นนาโอยะ นายน่ะ ชักจะได้ใจเกินไปหน่อยแล้วนะ แต่นายน่ะ เป็นแค่คนธรรมดาไม่ได้หล่อตรงไหนเลย แล้วจะไปเนื้อหอมได้ยังไงกันล่ะ ฉันกับนางอิสาจังน่ะ แค่บังเอิญ บังเอิญชอบนายเท่านั้นแหละ แล้วทำไมมิริกะต้องหน้าแดงทุกครั้ง เวลาเจอหน้าฉันด้วยล่ะ ซากิเธอก็แถ เพราะเธอมีอารมณ์ทางเพศน่ะ ฮะ อารมณ์ทางเพศ ใช่ ตอนนี้มิริกะเธอนั้นกำลังเกิดความต้องการทางเพศ ทำให้เธอระงับอารมณ์ไม่อยู่ เธอไม่ได้มองนาโอยะเป็นคนพิเศษเลย เธอก็แค่ถูกความจุดๆเข้าครอบงำเท่านั้นเอง หรือจะเป็นใครก็ได้เท่านั้นแหละ ฮะ จริงเหรอ มีเรื่องแบบนั้นด้วยเหรอ มีสิ เด็กผู้หญิงบางครั้งก็มีนะ ไม่น่าล่ะ ไม่ว่าฉันจะพูดอะไร เธอก็หน้าแดงไปหมด มันเป็นงี้นี่เอง งั้นก็แปลว่าทั้งสองคนก็เคยมีอารมณ์แบบนั้นเหมือนกันงั้นเหรอ ฮะ ละ เรื่องนั้น การเกิดอารมณ์ทางเพศมันขึ้นอยู่กับขนาดหน้าอกน่ะ อ้าว พูดงี้ นางอิสาเธอก็ซวยสิครับ เพราะเธอขนาดพอๆกับมิริกะเลย คุณซากิ นั่นแปลว่านางอิสาจัง คือว่า นาโอยะคุง ถ้าเกิดอารมณ์ทางเพศขึ้นมาแล้วก็อย่าให้บอกฉันนะ นางอิสาจัง แค่เห็นมิริกะลำบาก ฉันก็รู้สึกแย่แล้ว ฉันคิดว่านางอิสาจังน่ะ ก็คงมีอารมณ์พอๆกัน นางอิสาเธอก็เหวอสิครับ ช่วยเกบเกลื่อนให้ทีนะ ค่ะ ตอนนั้นก็ขอรบกวนด้วยนะคะ อืม ฉันจะพยายามนะ จากนั้นต่อมาวันรุ่งขึ้น มิริกะก็ยังมาป่วนนาโอยะตามเคย นาโอยะ คุณมิริกะ นั่งอ่านหนังสืออยู่หรอ นาโอยะนี่ทำตัวเท่จริงนะ ยายหนองโพนี่ อีกแล้วนะ งั้นฉันจะขอให้นายติวหนังสือเรียนให้ ดีไหมนะ วันนี้หลังเลิกเรียน นายว่างไหม มิริกะ ผมมีบางอย่างที่ต้องขอโทษอยู่นะ เอ๊ะ อะไรหรอ ที่บอกว่าขอโทษน่ะ ฉันน่ะเข้าใจผิดไปตลอดเลยว่า คุณมิริกะอาจจะชอบฉันก็ได้ ขอโทษนะ นาโอยะ อย่าพูดต่อนะ ฉัน ฉัน ฉันชอบนาโอยะงั้นเหรอ เอ๊ะ ตามมานี่เลยนะ แล้วจากนั้นก็ตัดจบไปนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ นาโอยะจะหนีรอดจากเนื้อมือของมิริกะได้หรือไม่ ก็อย่าลืมติดตามต่อได้ในตอนต่อไปนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกรุณาช่วยกดไลค์ กด subscribe คอมเมนต์ และถ้าใครอยากให้ผมทำต่อ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกให้ทำต่อด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ